ปรบมือให้รัวๆหนุ่มคนดังตัดสินใจทำหมันเพราะเหตุนี้ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่อบอุ่นมากๆระหว่างแมนการิน และภรรยาคนสวยเกลรดาพร้อมลูกรักทั้งสองคนน้องกราฟ และน้องเกณฑ์เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆของทั้งคู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียล ล่าสุดหนุ่มแมนอัปเดตชีวิตครอวิทที่เผยว่าตนนั้นจะเป็นคนทำหมันแทนภรรยา เพราะช่วงปลายปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภรรยามีไส้ติ่งแตกหมอแจ้งว่าผนังมดลูกของภรรยาบางมากหากมีลูกอีกคนจะมีความเสี่ยงสูงมากทั้งแม่ และลูกตนคิดว่าหากท้องอีกจะส่งผลกระทบต่อภรรยาอาจพรากชีวิตได้เลยตัดสินใจไปทำหมัน สำหรับตนการทำหมันไม่ได้เป็นตัววัดความรักมากหรือน้อย และที่ตัดสินใจทำหมันเพราะสุดท้ายไม่มีผลกระทบต่อตัวเองแถมดีต่อภรรยาด้วย เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่อบอุ่นมากๆระหว่างแมนการิน และภรรยาคนสวยเกลรดาพร้อมลูกรักทั้งสองคนน้องกราฟ และน้องเกณฑ์เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆของทั้งคู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียล ล่าสุดหนุ่มแมนอัปเดตชีวิตครอวิทที่เผยว่าตนนั้นจะเป็นคนทำหมันแทนภรรยา เพราะช่วงปลายปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภรรยามีไส้ติ่งแตกหมอแจ้งว่าผนังมดลูกของภรรยาบางมากหากมีลูกอีกคนจะมีความเสี่ยงสูงมากทั้งแม่ และลูกตนคิดว่าหากท้องอีกจะส่งผลกระทบต่อภรรยาอาจพรากชีวิตได้เลยตัดสินใจไปทำหมัน สำหรับตนการทำหมันไม่ได้เป็นตัววัดความรักมากหรือน้อย และที่ตัดสินใจทำหมันเพราะสุดท้ายไม่มีผลกระทบต่อตัวเองแถมดีต่อภรรยาด้วย